อ่าก็ขอสวัสดีนักเรียนนะคะที่ออนไลน์ทางบ้านนะคะก็วันนี้ขอชื่นชมนะคะนักเรียนเข้าเกือบครบนะคะมาออนไลน์เกือบครบรวมทั้งที่โรงเรียนนะคะวันนี้เราก็มาเจอกันในชั่วโมงภาษาไทย กับเช้าของวันพุธที่ สี่ สิงหาคมนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะวันนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหา ในเรื่องของโวหารนะคะ โวหาร ซึ่งต่อจาก เมื่อวันก่อนนะคะก็คือเราในเรียนในเรื่องของ สุภาษิตนะ คำพังเพยใช่ไหมคะวันนี้เราก็จะไปเรียนในเรื่องของโวหารนะคะซึ่งอยู่ในหน่วยเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะเรื่องของโวหารนั้นมันมีกี่ประเภทและแต่ละประเภทเป็นแบบไหนนะคะเรามารู้จักกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในหนังสือเนาะตอนนี้ดูตามสไลด์ที่คุณครู ให้ดูใน PowerPoint นะคะ นักเรียนเห็นนะคะ เห็นนะคะ แป๊บนึงนะคะ อ่าเราดูเรื่องของโวหารนะคะ จะได้เห็นชัดๆเนาะอ่าโวหารคืออะไรนะคะโวหารก็คือสำนวนในการพูดหรือ การเขียนนะคะแบ่งออกเป็นห้าชนิดดังนี้นะคะชนิดแรกนะคะเราเรียกว่าบรรยายโวหารนะคะชนิดที่สองพรรณนาโวหารชนิดที่สามเทศนาโวหารชนิดที่สี่สาธกโวหารชนิดที่ห้าอุปมาโวหารนะคะซึ่งห้าชนิดนี้นะคะเราจะได้ดูรายละเอียดนะคะใน สไลด์ต่อไปเลยนะคะเราไปดูกันที่บรรยายโวหารก่อนนะคะเป็นโวหารชนิดแรกและก็เป็นโวหารที่ใช้กันทั่วไปนะคะนักเรียนลองดูนะคะคำว่าบรรยายโวหารนะคะก็คือการอธิบายเหตุการณ์ตามลำดับใช้ภาษาตรงไปตรงมา พบในข่าวรายงานบทความและก็หนังสือเรียนนะคะหนังสือเรียนที่นักเรียนทุกวันนี้นะคะก็ใช้ เป็นโวหารแบบบรรยายโวหารนะคะนักเรียนดู เนื้อหานะคะตัวอย่างของโวหารประเภทนี้นะคะ อ่ะครูอ่านให้ฟังเนาะดอกไม้ที่อยู่ในเขตอากาศร้อนนั้นไม่สามารถเติบโตได้ในเขตอากาศหนาวมนุษย์เราจึงปลูกดอกไม้เขตร้อนในพื้นที่อากาศหนาวด้วยการสร้างเรือนกระจกซึ่งภายในเรือนกระจกจะมีอุณหภูมิสูงมาก เพราะกระจกจะช่วยเพิ่มความร้อนจากแสงอาทิตย์ได้จึงทำให้ดอกไม้เหล่านี้เติบโตและเบ่งบานได้ตลอดทั้งปีแม้แต่ในฤดูหนาวก็ตาม การใช้ภาษาแบบนี้นะคะเราเรียกว่าเป็นการเล่าเรื่องตามลำดับเหตุการณ์นะคะเป็นการนำเสนอแบบตรงไปตรงมานะคะอย่างนี้เราจะเรียกว่าเป็นบรรยายโวหารนะคะเขาก็บอกนะคะเล่าไปนะคะ ใครเข้ามาปาริดา ไปดูประเภทที่สองนะคะประเภทที่สองก็จะเป็นพรรณนาโวหารนักเรียนสังเกตการใช้ภาษาด้วยนะคะเมื่อกี้เป็นบรรยายโวหารเรามาดูพรรณนาโวหารนะคะพรรณนาโวหารนั้น นะคะก็คือการเล่าเรื่องให้ผู้อ่านเห็นภาพ ผู้อ่านเห็นภาพก็คือผู้อ่านสามารถจินตนาการตามได้เกิดการเคลื่อนไหวของภาพนะคะเกิดความรู้สึกร่วมไปกับสิ่งที่ถ่ายทอดออกมานะคะนักเรียนลองดูจะแตกต่างจากอันแรกนะคะเช่นข้อความนี้นะคะ
ไป
บ่เป็นหยังค่ะผู้
อ่ะมาแล้วนะคะขออนุญาต เน็ตมันหลุดนะคะเอาใหม่เนาะ ขออนุญาตใหม่นะคะ อ่ะเราจะไปดู โวหารนะเมื่อกี้เราพูดถึงโวหารประเภทที่หนึ่งไปแล้วก็คือบรรยายโวหารนะคะ อ่ะวันนี้เราไปต่อที่พรรณนาโวหารนะคะ อ่าเห็นเนาะ นักเรียนดูพรรณนาโวหารมันจะแตกต่างจากบรรยายโวหารนะคะเพราะว่าการใช้ภาษามันจะสละสลวยกว่าสละสลวยกว่ายังไงนักเรียนลองคิดตามจินตนาการนะคะลองอ่านแล้วลองจินตนาการตามสายลมพัดผ่านพาให้เหล่าดอกไม้เอ็นไหวตามกลิ่นหอมของดอกไม้แผ่กระจายไปทั่วบริเวณทั้งหอมและหวานในคราวเดียวกันหญิงเจ้าเอ่อหญิงหญิงสาวเจ้าของสวนดอกไม้สูดความหอมนั้นเข้าเต็มปอด ยื่นมือสัมผัสกลีบดอกไม้อย่างเบามืออากาศที่ไม่ร้อนเกินไปกับดอกไม้ที่ต่างผลิบานสร้างสีสันให้พื้นที่แห่งนี้ทำให้รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าหญิงสาวได้อย่างง่ายดาย นักเรียนอ่านแล้วนักเรียนรู้สึกคล้อยตามไหม นักเรียนสามารถ รู้สึกรับรู้ได้ไหม หรือว่าไม่รู้สึกอะไรเลย มันใช้ภาษาต่างจากอันแรกไหมคะ ต่างนะคะมันคล้ายๆกับภาษาในนิยายใช่ไหมคะเหมือนเรากำลังอยู่ในร่วมกับตัวละครตัวหนึ่งใช่ไหมคะอ่าตอนนี้เขาก็ ใช้การพรรณนานะคะภาษามันจะดูสละสลวยกว่าอันแรกนะคะสายลมพัดผ่านพาให้เหล่าดอกไม้เอ็นไหวตามนักเรียนนึกภาพดอกไม้ที่มันเอ็นไหวตามลมไหมคะ นึกภาพออกไหม อ่านะคะกลิ่นหอมของดอกไม้ เราจะรู้สึกนะคะมีความรู้สึกว่าเอากลิ่นหอมของดอกไม้อันนี้ก็คือมันบรรยาย อ่าเราเรียกว่ามันพรรณนานะคะเล่าให้ผู้อ่านเห็นภาพนะคะเล่าให้ผู้อ่านเห็นภาพแบบนี้เราเรียกมันว่าเป็นพรรณนาโวหาร นะจากอันแรกมันแค่เล่าตามลำดับเหตุการณ์นำเสนอตามความเป็นจริงนะคะไม่ได้กระทบความรู้สึกของผู้อ่านเท่าไหร่นะคะแต่อันที่สองพรรณนาโวหารนั้นจะทำให้เกิดความรู้สึกร่วมไปกับสิ่งที่ถ่ายทอดผู้อ่านกับผู้เขียนนะคะเราจะรู้สึกร่วมกับผู้เขียนนะคะ ต่อไปประเภทที่สามหรือชนิดที่สามเรียกว่าเทศนาโวหารนะ เออหลายคนเดี๋ยวครูจะเทศให้ฟังนักเรียนนะคำว่าเทศในที่นี้ก็คือจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อแสดงความแจ่มแจ้งของเนื้อหาและให้คำแนะนำนะคะเป็นไปในทางเชิงสั่งสอนเนาะคำว่าเทศนาโวหารนะก็ ชี้แนะแนวทางให้ผู้อ่านคล้อยตาม ชี้แนะแนวทางให้ผู้อ่านคล้อยตามหรือแนะนำให้คำสั่งสอนนั่นเองคำว่าเทศนานะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นบท คำสอนของพระต่างๆเนาะหรือพระบรมราโชวาทต่างๆเหล่านี้เราจะเรียกโวหารที่เป็นคำสอนเหล่านี้ว่าเป็นเทศนาโวหารนะดูดังตัวอย่างนะคะ คุณครูเขาบอกว่าเก่งมากเลยชมเด็กๆนะเด็กๆก็บอกว่าขอบคุณครับแต่พวกเรายังต้องฝึกอีกเยอะมากๆเลยครับ พอครูเขาชมเก่งมากเลยเด็กๆก็ขอบคุณนะคะแต่พวกเรายังต้องฝึกอีกเยอะมากๆเลยครับเด็กๆก็ไม่ได้ทะนงตัวใช่ไหมคะเด็กๆรู้สึกตัวเองยังต้องฝึกอีกเยอะแสดงถึงการถ่อมตนนะคะแสดงถึงการถ่อมตนนะตรงนี้นะอ่ะเราไปดูพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบในครั้งที่ยังทรงพระ อิสริยยศเป็น โทษนะ เป็นอะไรคะ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารก็คือยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์นั่นเองนะคะได้ให้พระบรมราโชวาทไว้ดังนี้นะคะพูดถึงการถ่อมตนนะคะบอกว่าการอ่อนน้อมถ่อมตนคือความสุภาพอ่อนโยนและอ่อนน้อมเข้าหากันไม่เย่อหยิ่งถือดีเป็นจริยธรรมเครื่องประสานสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับผู้อื่น ที่สำคัญประการหนึ่งผู้รู้จักถ่อมตนย่อมได้รับความรักความยกย่องและความร่วมมือจากบุคคลทุกฝ่าย และได้รับความสำเร็จความเจริญมั่นคงในการปฏิบัติงานทุกอย่าง นี่เป็นพระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ นักเรียนอ่านแล้วนักเรียนเห็นตามนี้ไหม ว่ามันเป็นจริงไหมคะ จริงไหม คล้อยตามไหมอ่านแล้วการอ่อนน้อมถ่อมตนคือความสุภาพอ่อนโยนและอ่อนน้อมเข้าหากันไม่เย่อหยิ่งถือดีเป็นจริยธรรมเครื่องประสานสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับผู้อื่นเป็นจริงไหมคะ จริงไหมนักเรียนคิดว่าจริงไหมถ้าคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นไงคะ ย่อมได้รับความรัก ความยกย่องและก็ความร่วมมือจากทุกฝ่ายจริงไหม อ่าอันตรงนี้เขาสอนเราใช่ไหมคะสอนให้เราเป็นคนยังไงคะ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะในข้อความที่เป็นลักษณะแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นเทศนาโวหารนะคะ ไปดูชนิดที่สี่ชนิดที่สี่นะคะก็คือสาธกโวหารสาธกก็คือการยกตัวอย่างนะคะสาธกโวหารก็คือการอธิบายโดยยกตัวอย่างเพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจมากขึ้น หรือเป็นไปเพื่อสนับสนุนสิ่งที่กำลังอธิบายให้น่าเชื่อถือมากขึ้นมีการยกตัวอย่างเข้ามาประกอบสิ่งที่ตัวเองกำลังพูดเพื่อให้ผู้อื่นนั้น เป็นไงคะเชื่อนะคะเราลองดูตัวอย่างนะคะ อ่าตรงนี้เขายกตัวอย่างในเรื่องของอ่าคนนะคะผู้คนที่จะย้อนอ่าผู้คนชอบที่จะย้อนคิดถึงอดีตเช่นเมื่อเราย้ายบ้านใหม่ไม่ว่าบ้านใหม่ของเราจะดีอย่างไรเรามักจะคิดถึงที่เก่า และอยากลองกลับไปดู เมื่อเราซื้อของชิ้นใหม่เรามักจำของชิ้นเก่าที่มีคุณภาพได้ดีอ่ะคุณภาพดีได้และเมื่อเราซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่หรือรองเท้าคู่ใหม่เรามักจะรู้สึกว่ามันใส่ไม่สบายเท่าของเก่าของเรา ซึ่งการย้อนคิดถึงอดีตโดยไม่หมกมุ่นเกินไปเป็นสิ่งที่ดีและยังเป็นจิตสำนึกของการไม่ลืม รากฐานความเป็นมาของเราด้วย อันนี้ผู้เขียนก็คือเรนูทวินันท์นะคะนักเรียนอ่านแล้วนักเรียนว่าเขามีการยกตัวอย่างเห็นไหมคะเขาว่าเช่น ผู้คนชอบที่จะย้อนคิดถึงอดีตเช่นพอเขาพูดว่าเช่นตรงนี้เขากำลังยกตัวอย่างอยู่ใช่ไหมคะเขายกตัวอย่างประกอบของคำพูดที่บอกว่าผู้คนชอบที่จะย้อนคิดถึงอดีต ถ้าหากมีการยกตัวอย่างประกอบอย่างนี้เราจะเรียกโวหารนี้ว่าเป็นสาธกโวหาร อ่ะแล้วนักเรียนอ่านแล้วนักเรียนรู้สึก เห็นตามความเป็นจริงที่เขาพูดไหม เรามีบ้านใหม่แต่เราก็ไม่ลืมบ้านหลังเก่าใช่ไหมคะหรือเราซื้อของ อ่าเช่นซื้อรองเท้าใหม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่เราก็จะยังย้อนคิดถึงไปถึงรองเท้าคู่เก่าเสื้อผ้าชุดเดิมที่เราเคยใส่สบายจริงไหมคะ อ่าอันนี้เขายกตัวอย่างประกอบนะคะอย่างนี้เราจะเรียกว่าเป็นสาธกโวหารนะคะต่อไปประเภทชนิดที่ห้านะคะเรียกว่าอุปมาโวหารโวหารชนิดนี้นะคะ ก็คือ เป็นโวหารที่มีการเปรียบเทียบอุปมาก็คือการเปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบเพื่อให้เกิดความชัดเจนและทำให้ผู้อ่านเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของงานเขียนมากยิ่งขึ้น โดยการอุปมานะคะจะมีหลายลักษณะนะคะดังนี้นะคะหนึ่ง จะเป็นการเปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนกันสองสิ่ง เปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนกันสองสิ่งมักมีคำว่าจุดคล้ายเป็นดัง อยู่ในประโยคหรือข้อความที่เขากล่าวนะคะอย่างเช่น แก้มแดงเป็นลูกตำลึง แก้มแดงเป็นลูกตำลึงมีคำว่าเป็นอยู่ใน ประโยคนี้แก้มแดงเป็นลูกตำลึงเป็นการเปรียบเทียบนะคะเป็นการเปรียบเทียบว่า เขาใช้คำว่าเป็นมานะคะมาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบอะไรเปรียบเทียบระหว่างแก้มแก้มก็คือแก้มถึงแก้มของเด็กหญิงนี้นะคะและลูกตำลึงลูกตำลึงเมื่อผลสุกจะกลายเป็นสีแดงถ้าเขาพูดว่าแก้มแดงเป็นลูกตำลึงหมายความว่าแก้มมีสีอะไร สีอะไรคะ ให้กิติชัยทำไมหลุดๆออก แก้มแดงเป็นลูกตำลึงคือ เป็นสีแดงใช่ไหมคะอ่าโดยเฉพาะเด็กหญิงอ่าที่เริ่มเข้าสู่วัยสาวใช่ไหมคะเวลาอากาศร้อนหรือสุขภาพดีเนี่ยเลือดลมวิ่งดีเป็นไงคะแก้มจะมีสีชมพูหรือสีออกแดงระเรื่อใช่ไหมคะอ่าเขาก็จะเปรียบนะคะโดยใช้สำนวนที่ว่าแก้มแดงเป็นลูกตำลึงนะคะแก้มแดงเป็นลูกตำลึงนักเรียนเห็นคำว่าเป็นเราเรียกมันว่าเป็นอุปมาโวหารนะคะตรงนี้เป็นการเปรียบเทียบสิ่งที่เหมือนกันสองสองสิ่งนะคะหรือจะใช้คำว่าคล้ายเช่นฉันมีใบหน้าคล้ายแม่เธอมีใบหน้าคล้ายพ่อเธอมากคำว่าคล้ายอยู่ในประโยคนี้เราก็จะเรียกตรงนั้นว่าเป็นโวหารนะคะโวหารก็อาจจะบอกว่า อ่า อะไรคะ แม่ รักลูกดังแก้วตาดวงใจแม่รักลูกดังแก้วตาดวงใจคำว่าดังอยู่ในประโยคอันนั้นคำว่าดุจคล้ายเป็นดังนะคะถ้าอยู่ในประโยคนั้น เราจะเรียกว่าเป็นการอุปมาโวหารนะคะอุปมาโวหารไปดูลักษณะที่สองนะคะนอกจากการเปรียบ สิ่งที่เหมือนกันสองสิ่งแล้วนะคะลักษณะที่สองก็คือเปรียบเทียบด้วยการเชื่อมโยงความคิดจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งเชื่อมโยงความคิดจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งนั้นจะเป็นการเปรียบเทียบโดยนัย คำว่าเปรียบโดยนัยก็คือไม่ได้หมายความ ถึงสิ่งนั้น ตรงๆเช่นคุณครูบอกว่ากล้วยก็ไม่ได้หมายถึงว่ากล้วยกล้วยเช่นข้อสอบนี้กล้วยมากก็ไม่ได้หมายถึงผลไม้เนย ดูบนจอค่ะ นะคะช่วยในที่นี้ก็คือหมายถึงง่ายใช่ไหมคะเราต้องอาศัยการตีความเข้ากับเรื่องถ้าครูบอกว่าข้อสอบข้อนี้หินมากคำว่าหินมากในที่นี้ หมายถึงหินที่ เป็นวัตถุชนิดหนึ่งจริงไหมไม่ใช่หมายถึงอะไรคะในการตีความครั้งนี้ก็ต้องหมายถึง อะไร ข้อสอบนี้หินมากก็คือยากมากใช่ไหมคะอย่างนี้เราจะเรียกว่าการเปรียบเทียบโดยการ เชื่อมโยงความคิดจากสิ่งหนึ่งนะคะไปอีกสิ่งหนึ่งนะคะอย่างเช่นตัวอย่าง ชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งก็คือเอาชาวนาซึ่งเปรียบเสมือนอะไรชาวนา มีความสำคัญเป็นกำลังของชาติเพราะว่าชาวนาผลิตข้าวให้กับประชากรไทยได้กินได้บริโภคใช่ไหมคะดังนั้นถือว่าชาวนาก็เป็นยังไงคะ มีความสำคัญเนาะแต่ถ้าเราเขาบอกว่าชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติคำว่ากระดูกสันหลังเป็นกระดูกสันหลังกระดูกสันหลังมีความสำคัญไหมคะ มีนะคะเพราะว่า กระดูกสันหลังมีหน้าที่สำคัญต่อร่างกายหากขาดไปจะทำให้ร่างกายไม่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะเช่นเดียวกับ นะคะเช่นเดียวกับที่ หากประเทศขาดชาวนาไปประเทศจะลำบากขาดแคลนข้าวที่เป็นอาหารจานหลักของประเทศไทย เขาก็เลยบอกว่าชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติดังนั้นคำว่าชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาติจึงเป็นโวหารที่เปรียบเทียบนะคะเชื่อมโยงความคิดจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งนะคะเป็นการเปรียบเทียบโดยนัย ไม่ได้หมายถึงกระดูกของเราจริงๆนะคะแต่โยงไปถึงว่าเป็นกำลังสำคัญของชาตินะคะ เป็นกำลังของ สำคัญของชาติมีความสำคัญใช่ไหมคะ อันนี้ก็เรียกว่าอุปมาโวหารนะคะโวหารลักษณะที่สามนะคะอุปมาโวหารลักษณะที่สามเปรียบเทียบ ด้วยการยกตัวอย่างประกอบอ่าอันนี้เปรียบเทียบด้วยการยกตัวอย่างประกอบนะคะอย่างเช่นโวหารนี้นะคะบอกว่าพระราชาหนึ่งหญิงหนึ่งไม้เรือไม้เลื้อยหนึ่ง ย่อมรักผู้คนและสิ่งที่อยู่ใกล้ๆยกตัวอย่างสามตัวอย่างให้เห็นชัดว่าแม้ทั้งสามตัวอย่างจะมีลักษณะแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่เหมือนกันคือรักคนและสิ่งที่อยู่รอบตัว พระราชาหนึ่งหญิงหนึ่งไม้เลื้อยหนึ่งย่อมรักผู้คนและสิ่งที่อยู่ใกล้ๆจริงไหม ถ้านักเรียนเขาบอกคำว่าหนึ่งหนึ่งเนี่ยตรงนี้เป็นการยกตัวอย่างนะคะ ก็หมายถึงคนเป็นไงคะ มักจะรักหรือ เป็นยังไง รักไหม รักคนที่อยู่ใกล้ตัวหรือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะคะอย่างเช่นกับพระราชาอย่างเช่นกับผู้หญิงอย่างเช่นกับไม้เลื้อยนะคะเขาก็เอามายกเป็นตัวอย่างประกอบนะคะอันนี้เป็นลักษณะที่สามก็คือเปรียบเทียบ ด้วยการยกตัวอย่างประกอบนะคะ จะหมดเวลาเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะยังไม่หมดนะเหลืออีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวถ้าหมดเข้ามาใหม่เนาะเดี๋ยวครู ส่งเชิญเข้าใหม่นะคะอ่าลักษณะที่สี่เปรียบเทียบ ก็คือเปรียบความขัดแย้งหรือสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะเปรียบความขัดแย้งหรือสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันอย่างเช่นต่างกันราวฟ้ากับเหวต่างกันราวฟ้ากับเหวนะคะใช้คำที่มีลักษณะแตกต่างกันมาเปรียบเทียบกัน ฟ้าเป็นสิ่งที่อยู่สูงส่วนเหวเป็นส่วนที่อยู่ลึกลงไปด้านล่าง เอาสิ่งที่ตรงข้ามมาเปรียบเทียบกัน ใช้คำว่าราวกับเห็นไหมคะราวกับ ราวกับนี้ก็คือใช้การเปรียบเทียบเนาะเราจะใช้ ต่างกันราวฟ้ากับเหวว่าเรียกว่าเป็นใช้ โวหารเป็นการอุปมานะคะอุปมาโวหารโดยการเปรียบเทียบความขัดแย้งหรือสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เราดูตัวอย่างนะคะเดี๋ยวเราจะได้ฝึกนะคะ ตอนนี้มันจะหมดเวลา สี่สิบ นาทีแรกเดี๋ยวครูให้นักเรียนเข้ามาใหม่นะคะเดี๋ยวครูจะได้มอบหมายงานเนาะมอบหมายงานหน้านี้นะคะ ครูออกก่อนนะ เรามาต่อนะคะเมื่อกี้ พูดถึงโวหารนะคะจบไปแล้วนะคะก็คือมีอยู่ทั้งหมดห้าประเภทหรือห้าชนิดใช่ไหมคะจากนั้นนะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะเลือกหัวข้อ จากที่คุณครูกำหนดให้ตรงนี้คนละหนึ่งหัวข้อนะคะแล้วก็เลือกโวหารหนึ่งโวหาร จากห้าชนิด นะคะจากห้าชนิดที่เราพูดไปเลือกมาหนึ่งโวหารจากนั้นนำมาเขียนเรื่อง จะเขียนเป็นบรรยายโวหารหรือจะเขียนเป็นพรรณนาโวหารหรือจะเขียนแบบ อุปมาโวหารหรือจะเป็นเทศนาโวหารหรือสาธกโวหารก็ได้นะแล้วนำมาเสนอในชั่วโมงถัดไปเดี๋ยวถ้าเขียนเสร็จกูจะให้ลองอ่านให้เพื่อนฟังเนาะ อ่านให้เพื่อนฟังนะคะ อ่านนักเรียนลองดูนะคะตัวอย่างสมมติคุณครูเลือกสัตว์เลี้ยงหัวข้อสัตว์เลี้ยงนะคะเราสามารถเอาไปเขียน แบบ บรรยายโวหารได้ไหมอ่าเราลองดูถ้าเราจะเขียนเลือกหัวข้อเรื่องสัตว์เลี้ยงนะคะเราจะเลือกเป็นแบบ อ่าบรรยายโวหารนะตัวอย่างสัตว์เลี้ยง บรรยายโวหารนะคะโวหารที่ใช้ใช้ประเภทเป็นบรรยายโวหารอ่าข้อความที่เป็นบรรยายโวหารสามารถทำได้ดังนี้นะคะอย่างเช่น เขาเลือกหัวข้อก็คือสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะเขาจะใช้โวหารในการเขียนแบบบรรยายโวหารอ่าพอเขาเขียนแล้วได้ข้อความแบบนี้ค่ะ บ้านของฉันเลี้ยงสุนัขไว้สองตัวชื่อมะเฟืองและมะขาม มะเฟืองตัวสีขาวมีลายส่วนมะขามตัวสีน้ำตาลฉันเล่นกับพวกมันทุกวันและเป็นคนให้อาหารพวกมันด้วย อันนี้เรียกว่าโวหาร ที่เขียนมาตรงนี้เรียกว่าเป็นบรรยายโวหาร เป็นการเล่าเรื่องเฉยๆนะคะเล่าเรื่องเฉยๆอาจจะใช้แบบนี้ก็ได้หรือจะใช้แบบพรรณนาโวหารก็ได้ อาจจะใช้แบบพรรณนาโวหารก็ได้นะคะนักเรียนลองดู ตัวอย่างหัวข้อสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนโวหารไปเป็นพรรณนาโวหารพรรณนาโวหารใช้ภาษาอย่างไรนักเรียนลองดูการเขียนนะคะเมื่อถึงเวลาเช้าแสงแดดภายนอกสาดส่องเข้ามาในบ้านเจ้าเปรียวก็ค่อยๆนอนลงบนพื้นปล่อยให้แสงทาบทับขนสีดำของมันเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายเห็นไหมคะต่างจากอันแรกไหม อ่านแล้วรู้สึกต่างไหม ต่างจะใช้ภาษาที่สละสลวยกว่า ทำให้เราผู้อ่านเนี่ยเกิดอารมณ์คล้อยตามเกิดความรู้สึกใช่ไหมคะซาบซึ้งในภาษานั้นมากกว่าอันแรกนะคะอันนี้เรียกว่าใช้ภาษาแบบพรรณนาใช้โวหารแบบพรรณนาโวหารนะคะหรือ นักเรียนจะใช้ หัวข้อเดิมนะคะสัตว์เลี้ยงแต่เปลี่ยนโวหารเป็นการอุปมาโวหารบ้างอุปมาโวหารก็คือการยกตัวอย่างประกอบใช่ไหมคะการยกตัวอย่างอ่าการไม่ใช่ยกตัวอย่างนะเป็นการเปรียบเทียบนะคะอุปมาโวหารคือการเปรียบเทียบอ่ะเราลองดูข้อความเขาจะเปรียบเทียบอย่างไรนะคะ อ่าดูข้อความนี้นะคะเขาเปรียบเทียบว่าอย่างไรนักเรียนลองอ่านนะคะสัตว์เลี้ยง ใช้ การเขียนนะคะใช้โวหารแบบอุปมาโวหารบอกว่าสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวปลาหรือสัตว์อื่นๆล้วนเปรียบเหมือนเพื่อนของเราคำว่าเปรียบเหมือนนี่คือเขากำลังเปรียบเทียบใช่ไหมคะเปรียบเหมือนเพื่อนของเราในยามที่เราเหงามีความสุขเศร้าสัตว์เหล่านี้ก็อยู่กับเราทุกเวลาบางครั้งก็เป็นตัวช่วยให้เราหายเครียดด้วยแต่การจะเลี้ยงสัตว์ชนิดใดก็ตามก็ต้องมีความรับผิดชอบเราต้องคอยดูแลเอาใจใส่สัตว์เลี้ยงอย่างสม่ำเสมอด้วย ต่างจากอันที่สองไหม ภาษา นักเรียนลองดูเขามีการเปรียบเหมือนเห็นไหมคะเขาเปรียบสัตว์เนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยเหมือนเพื่อน เขาเปรียบเหมือนเพื่อนดังนั้นเมื่อมีการเปรียบอย่างนี้มีการเปรียบเทียบแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นอุปมาโวหารนะคะใช้ภาษาหรือใช้โวหารในการเขียนเป็นอุปมาโวหารมีการเปรียบนะคะเปรียบเทียบตรงนี้ก็คือเปรียบเหมือนเพื่อนใช่ไหมคะเปรียบเทียบสัตว์เลี้ยงเหมือนเพื่อน แต่อันที่สองนั้นจะใช้การพรรณนานะคะพรรณนาคือภาษาที่มองแล้วเห็นภาพ ผู้อ่านเกิดความรู้สึกคล้อยตามใช้ภาษาเหมือนนิยาย ลักษณะจะเหมือนนิยายนะคะ เป็นการพรรณนานะคะนักเรียนจะใช้ แบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้ครูยกตัวอย่างให้สามอย่างเนาะก็คือแบบใช้โวหารแบบอุปมาโวหาร ใช้ อันที่สองก็คือใช้แบบ พรรณนาโวหารเนาะ ก็คือการเปรียบเทียบพรรณนาโวหารก็คือการใช้ภาษาที่สละสลวยกว่า บรรยายโวหารนะคะเป็นการทำให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์ร่วมในสิ่งที่เราพูดนะคะเกิดการจินตนาการตามได้มองเห็นภาพเคลื่อนไหวในสิ่งที่เขา เขาพูดอยู่นะคะอันแรก อันแรกก็คือเป็นบรรยายเป็นการเล่าเรื่องเฉยๆบ้านของฉันเลี้ยงสุนัขไว้สองตัวชื่อมะเฟืองมะขามจะมีสีขาวก็คือบรรยายเล่าเล่าเล่าเรื่องเฉยๆนะคะไม่เกิดความรู้สึกคล้อยตามอะไรนะคะดังนั้นเดี๋ยวครูให้ย้อนกลับหัวข้อใครจะใช้หัวข้อไหนให้เลือกหนึ่งหัวข้อเดี๋ยวในคาบชั่วโมงชดเชย นะคะในชั่วโมงชดเชยให้นักเรียนเอาขึ้นมาทำแต่คุณครูก็จะเข้าเช็คออนไลน์สอนออนไลน์เหมือนเดิมนะคะส่วนนักเรียนมีปัญหาจะได้ซักถามคุณครูได้เนาะดังนั้นนักเรียนที่อยู่ในห้องในคาบชดเชย ก็จะทำลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะเราจะไม่ทำลงร้อยปอนด์ทำแค่ลงใน เอ สี่ อ่า เอ สี่ ที่บ้านก็ใช้ เอ สี่ ทำนะคะทำในแนวตั้งด้านบนก็บอกว่า หัวข้ออะไรสมมติว่าหัวข้อป่าไม้ใช่ไหมคะ โวหารจะใช้โวหารแบบบรรยายโวหารเราก็บอกว่าบรรยายโวหารเราก็พูดเลยใช้ภาษาเป็นของตัวเราเขียนออกมานะคะป่าไม้เป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศ เพราะป่าไม้ทำไมคะให้อากาศให้ลมหายใจ เปรียบอ่าถ้าหนูจะใช้เป็นอุปมาโวหารอาจจะบอกว่าเปรียบเสมออ่าป่าไม้เปรียบเสมือน ปอดใช่ไหมของคนอย่างเงี้ยถ้ามีคำว่าเปรียบเสมือนหรือเปรียบเหมือนมีคำเหล่านี้อยู่ในเรากำลังเปรียบเทียบมันก็จะกลายเป็นโวหารประเภท อุปมาโวหารแต่ถ้าเป็นการเล่าเรื่องเฉยๆว่าป่าไม้มีป่าดิบชื้นมีป่า อ่า ป่าอะไรป่าแคระป่า ร้อป่าอะไรมีป่าอะไรบ้าง ป่า ชนิดของป่าใช่ไหมคะตามที่หนูได้เรียนมาอันนั้นเล่าเล่าเฉยๆตามลำดับอย่างนั้นเรียกว่าบรรยายโวหารนะคะอ่ะเราก็เลือกดูว่าเราจะใช้หัวข้อไหนชอบหัวข้อไหนก็เอาไปเขียนได้นะคะ หรืออาจจะบรรยายเป็นแบบพรรณนาโวหารสิ่งที่จะเป็นพรรณนาโวหารเราก็ ทำให้ผู้อ่านคล้อยตามให้ได้จะใช้ภาษาในลักษณะคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรนิยายอ่ะเนาะเวลาเราอ่านนิยายคล้อยตามไหม อ่ารู้สึกเคลิ้มนะรู้สึกเห็น ภาษามันสละสลวยสวยงามมากนะคะดังนั้นแล้วแต่อ่าเดี๋ยวในชั่วโมงหน้าเนาะก็คือคาบชดเชยให้เราเลือกเลยนะคะตอนนี้ให้เราเลือกแล้วก็ ในชั่วโมงคาบชดเชยเรามาทำกันนะคะแล้ววันพรุ่งนี้จะให้นำเสนอ นะให้อ่านนำเสนอของของตนเองนะคะ อ่า นักเรียนทางบ้านโอเคนะคะได้ยินครูนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในชั่วโมงชดเชยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ